สวัสดีครับ ผมชาญณรงค์ จันทะโชติครับ วันนี้ก็เป็นวันสอบสัมภาษณ์เข้าเรียนป.โทนะครับ ที่ผมเลือกเรียนที่นี่ก็เพราะผมคิดว่าเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงและได้มาตรฐาน ตอนนี้ผมจบมาแล้ว 3 ปี แต่ผมยังไม่ทำงานประจำเนื่องจากผมทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ แต่ครอบครัวอยากให้เรียนต่อเพราะว่าอยากให้สอบเป็นอาจารย์เหมือนพี่ ตอนนี้พี่ทำงานเป็นอาจารย์สอนหนังสือ และเขารู้สึกว่าอยากให้ผมทำเหมือนพี่ก็เลยให้มาเรียนที่นี่ สาเหตุที่ผมเลือกเรียนที่นี่ก็คิดว่าจะทำให้ผมมีคุณภาพในการไปสอบเป็นอาจารย์ได้ครับ สิ่งที่คาดหวังที่จะได้รับจากที่นี่นะครับ ก็คือว่าสามารถจบไปแล้วเป็นคนหนึ่งที่มีคุณภาพในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษา และมีความรู้เกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่น ซึ่งปัจจุบันนี้การปกครองท้องถิ่นกำลังขยายตัวส่วนท้องถิ่นลงมาอีกเยอะครับ